สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินมีโมทีฟลายนี้มาฝากกันนะคะทุกคนมีสองดอกเนาะอันนี้ดอกใหญ่อันนี้ดอกเล็ก เดี๋ยวเราจะขึ้นต้นโซ่สิบนะคะ แล้วเราก็จะเดิน เอ็กซ์ สิบหก นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับไหมนะคะแอดมินใช้ไหมคอตตอนนะคะนี่ เทียบเท่าเบอร์สิบหกนะคะ เข็มก็ใช้เบอร์ อ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะคะ อ่าเข็มใช้เบอร์สี่นะคะ หนึ่งจุดสองห้า มิลนะคะ ก่อนอื่นเราทำโซ่สิบก่อนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ แล้วก็ทำเป็นวงกลม นี่ค่ะ ต่อไปก็โซ่หนึ่ง แล้วเพื่อนๆทำทั้งหมด สิบ สิบหก เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็สิบหกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำ C ตรงที่เราทำโซ่หนึ่งไว้ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ โซ่หนึ่ง สอง สาม นะคะ โซ่สาม แล้วต่อไปโซ่ขั้น อันนี้ อันนี้สำหรับหลักแรกนะคะ โซ่สามเนาะ แล้วเราเราทำโซ่ห้าเพิ่ม เพื่อเป็นโซ่ขั้นระหว่างนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆข้ามหนึ่งจุด นี่ค่ะ อันนี้เราขึ้นต้น อันนี้ข้ามหนึ่งจุด แล้วเราไปทำ F ในช่องถัดไปแบบนี้ ในหลักถัดไป โซ่ห้า พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ข้ามหนึ่งจุด ไปจุดต่อไป อย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามหนึ่งจุด นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามหนึ่งจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามหนึ่งจุด นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามหนึ่งหลัก หนึ่งจุด อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามหนึ่งหลัก นี่ค่ะ มันก็จะครบเลยนะคะ นี่ เราก็นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันจะได้ทั้งหมดแปดนะคะ แล้วเราต่อไปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่สามเพื่อนๆทำสี่ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้อย่างนี้นะคะสำหรับข้างหลังตรงนี้ไม่สวยเราก็ตัดออกเลย นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไป สอง สี่ หก พอได้แบบนี้เสร็จ นะคะ เพื่อนๆข้ามมาทำ C ในช่องนี้เลยก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะให้มันอยู่ตรงนี้นะ แล้วต่อไปโซ่ห้า นี่ค่ะ พอโซ่ห้าเสร็จนะเพื่อนๆพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ นี่ค่ะ ในช่องนี้เราจะดึงรวบทีละสองนะคะ จะได้แบบนี้ ทำเพิ่มอีกสี่หลักนะคะ อ่ะพันหัวเข็มสองนะคะ อ่ะ สอง สาม สี่อ่ะเดี๋ยวนับดู สองสี่อ่ะอีกอันหนึ่งนะคะเราจะนับเออเราจะได้ทั้งหมดหกหลักรวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้นะคะนี่ มันจะได้ทั้งหมดหกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเพื่อนๆทำโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เหมือนเดิมนะคะพันหัวเข็มสองครั้ง แล้วเราก็ดึงรวบทีละสองแบบนี้อย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ทั้งหมดหกครั้งนะคะในช่องนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทำไปให้ครบทุกหลักนะคะทุกช่องนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปนะคะ มาค่ะมาต่อกัน นี่ค่ะพอเราได้ครบทั้งหมด ทั้งแปดช่องแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มแถวต่อไปนะคะครึ่งหนึ่งของ ห้านะคะแอดมินใช้สองแบบนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็มทำ T เอทำ F นะคะ นี่ค่ะโดยการจิ้มไปในหลักแรกตรงนี้นะคะที่เราทำโซ่ไว้เนาะ นี่ก็จะได้แบบนี้ ก็ทำแบบแบบนี้นะคะแล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างนี้นะคะ พอได้เจ็ดแบบนี้นะคะเราจะรวบ ทั้งหมดหลักนี้นะคะให้มาอยู่ด้วยกันด้วยการพันหัวเข็มสองครั้งเดี๋ยวเพื่อนๆดูตามไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะตรงนี้เนาะโซ่หนึ่งเราตรงเอ้ยตรงที่เราทำโซ่ไว้หลักแรก เราก็ดึงรวบทีละสองแบบนี้ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ เหมือนเดิม อย่างนี้นะคะเราจะเพิ่งรวบหมดนะโดยการทำแบบนี้ แล้วก็ พันหัวเข็มสองครั้ง พันหัวเข็มสองครั้งแล้วก็ดึงทีละสอง อย่างนี้นะ โอเคอย่างนี้ค่ะแล้วต่อไปเราก็รวบพร้อมกันมันก็จะได้เป็นกลีบดอกแบบนี้อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็โซ่เจ็ด เจ็ดนะคะแล้วก็ทำ X นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะแล้วก็ต่อไปโซ่เจ็ด พันหัวเข็มสองครั้งนะคะทำให้ครบทุกหลักแบบนี้แล้วก็รวบพร้อมกัน นะคะ อย่างนี้เลย นะคะ นี่ แล้วก็โซ่เจ็ด สองสี่หกเจ็ด เดี๋ยวนะคะ สองสี่หกเจ็ดอีกหนึ่งโอเค ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปให้หมดทุกกลีบนะคะเดี๋ยวเรามาตัดไหมกันค่ะ เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ามาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ อืมก็ได้แบบนี้อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็โซ่เจ็ด ตรงนี้จุดเริ่มต้นของเราเราก็ทำ C แล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ แล้วก็จะได้แล้วนะคะหนึ่งดอก นี่ค่ะทุกคน สวยงามนะคะนี่ จะได้แบบนี้เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะนี่เอาไว้ตกแต่งงานหรืออะไรก็ได้นะคะสวยงามถักง่ายแล้วก็เร็วด้วยนะคะไม่เปลืองไหมนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะกดแชร์ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ